โอเค ก็กราบสวัสดีนะฮะ ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ที่ติดตามเพจด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมแอดมิน BOoM นะฮะ เพจปืนแบล้งค์กันกับแอดมิน
Min ค่ะ
ก็คือเจ้าของเพจ BOoM BlanK GuN กับ เพจปืนแบล้งค์กันสวยๆนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวหลังจากที่เราได้ทำการ test ยิงให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ เป็น Glock สิบเก้า นะครับผมพร้อมลูก ห้าสิบห้า นัดนะฮะ แต่ว่า test ยิงไปแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ ตอนที่เรา test ยิง เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค นี่ก็จะมา test รีวิว Glock สิบเก้า ของคุณสราวุธเอ้ยคทาวุฒิเรืองฤทธิ์นะฮะ ก็ใส่กระสุนทั้งหมดหนึ่ง magazine นะครับ ผมจะทำการ test ยิงให้นะฮะ อ่า ในถังนะครับ เรามาดูกันนะครับหนึ่ง magazine นะ อ่ะที่ติดนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะ หนึ่ง magazine กระสุนใส่ทั้งหมดสิบสี่นัดนะฮะ โอเค นี่นะครับ สิบสี่นัดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ยิงให้ เดี๋ยวมาซูมใกล้ๆนะครับ เพื่อจะได้ดูเสียง นะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม อันนี้ ถ้าเร็วไปจะสะดุดนะครับ อ่ะ มันไม่ได้สะดุดอะไรนะครับ สะดุดคือกระสุนมันไปกระเด็ดไม่ได้นะครับ เพราะมันติดผ้า นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหม นี่นะครับ นะครับผม อ่ะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ให้ดูเลยนะฮะ ปืนหนึ่ง magazine นะครับ ยิงจนลูกหมดเลย ควันท่วมเลย ให้ดูควันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกระสุนนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหม ก็คือเมื่อกี้ติดผ้านะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ หนึ่งแม็กนะครับผม test ให้เรียบร้อยนะฮะ ตามคลิปเลย โอเค ก็หลังจากที่ชมคลิปกันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมา test ระบบหลังจากที่เรายิงแล้วให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ ว่าปืนจากเราเนี่ยไปปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่ะ ลูกหมดสไลด์ค้างไหมนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ ถอด magazine ออกมานะครับผม อย่างที่เห็นนะ อ่ะ ตัวนี้ขอเตือนนะครับว่ามันเริ่มสึกแล้วนะฮะ หลังจากที่ยิงไปสิบสี่นัด ก็พยายามอย่าชักตอนที่มันไม่มีกระสุนนะครับ ตอนนี้ยังค้างอยู่นะ อ่า ก็อย่าอย่าชักตอนที่มันไม่มีกระสุนนะ เพราะมันจะทำให้สึก แต่จริงๆอ่ะ คืออยากให้ถอด magazine ออกมาแล้วใส่ลูกนะครับในการยิงนะฮะ นะครับผม แต่ถ้ามันเสียดสีมากๆก็เกิดการสึกได้นะครับ ตัวนี้มันสึกทุกตัวนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ มันเป็นเพราะของปืนมันนะครับผมนะ ซึ่งทางร้านมีสำรองให้นะฮะ แต่ว่าจะให้ทางร้านรับผิดชอบไม่ได้นะครับ มันเป็นจากโรงงานมานะฮะ นี่ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ก่อนไปเนี่ยมันปกตินะ หลังจากที่ยิงหนึ่งแม็กแล้วนี่นะครับ หลักฐานในการยิงนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ชักให้เห็นเห็นเลย นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวถอดก่อน เวลาเราจะชักนะครับ ให้ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่นี่นะครับ แต่ถ้าเราชักตอนไม่มีกระสุนเนี่ย ถามว่าชักได้ไหมนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เนี่ย มันก็ยังค้างอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะสึกนะครับผม นี่ตามคลิปเลยนะ อ่า คลิปผม เอ้า โอ้โห โอ้โห ปืนลูกค้าเป็นไรไหมเนี่ย ดูซิ ไม่มีรอยนะครับ อ่า โอเค มีรอยนะครับ เดี๋ยวลองเช็คให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม นะครับผมก็ยังค้างอยู่นะฮะอ้าวเห็นไหมพอถอดออกไม่ค้างเลยนะครับผมเดี๋ยวรอดู นะครับ อ่ะค้างอยู่นะฮะถอดออกอ่ะค้างอยู่นะครับผมอ่ะโดนตัวปลดอ่าอย่างนี้จะดีกว่านะครับลั่นไกนะฮะโอเคเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับพยายามอย่านี่นะครับผม พยายามอย่าอย่าไปดึงอ่าสไลด์ออก ตอนไม่มีกระสุนนะครับอันนี้มันเป็นมันเป็นมาจากโรงงานนะฮะเดี๋ยวมีอาแม็กสำรองมีขายมีขาย นะฮะแต่ว่าพยายามอย่างที่ผมเตือนนะฮะอันนี้ผมคืออันนี้ทางลูกค้าไม่ได้ อันนี้ทางลูกค้าคือระบุมาให้ทางร้านยิงนะทางร้านมันไม่ได้ตั้งใจจะยิงของลูกค้าอยู่แล้วนะจากที่ดูในคลิปนะก็คือ ยิงปกติหมดนะครับ <laughs> ให้เห็นเห็นเลยนะครับเพราะมันมีตัวเดียวนะที่ส่งวันนี้มันไม่มีตัวอื่นนะครับอ่าโอเคเนาะต่อไปก็เป็นของคุณพรพันธ์นะครับเป็นแม็ก ซี แซด เจ็ดห้า นะครับตัวนี้ขอเป็นกระสุนอ่าเป็นสปริงนุ่มนะฮะ เป็นสปริงนุ่มนะครับผมก็เป็นสปริงนุ่มนะฮะตัวนี้เป็นนุ่มเลยนะครับนิ่มเลยแหละ นี่นะครับนิ่มเลยนิ่มเลยนะฮะ เป็นสปริงนุ่มนะครับ ซี แซด มันมีตัวสปริงแข็งกับตัวสปริงนุ่มนะนี่นุ่มมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นตัวสปริงนุ่มนะผมบอกก่อนเลยนุ่มจริงๆนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะก็ไม่แข็งไม่เจ็บมือนะครับผมก็คัดให้แล้วก็เป็นของกระสุนของคุณสายันน้อยเต็มนะครับสิบห้านัด เป็นแยกซื้อนะครับแล้วก็คิดค่าจัดส่งพิเศษให้นะครับผมแอดมินก็จัดการให้ โอเคก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับรอบวันที่ยี่สิบสามนะก็อย่างที่บอกนะครับกรอสิบเก้าเคยเตือนไว้หลายๆคลิปนะฮะว่า เสียงดังหน่อยนะมีเสียงรบกวนเข้าต้องขออภัยด้วย ก็คือ มีกรอสิบเก้านะครับที่ต้องระวังเรื่องแมกกาซีนนะครับให้ถอดก่อนดีกว่าทำการดึงสไลด์นะครับอ่าทำการดึงสไลด์นะครับแต่ว่าวิธีแก้ปัญหานะครับแก้แก้ปัญหาสมมุติไม่มีไม่มีแมกกาซีนนะที่แก้ปัญหานะครับผมก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เอามือนะครับเอามือเนี่ยดันดันตรงคันขวาค่อนยากยากนิดนึงนะมันค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ เนี่ยนะฮะยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆนะแต่ว่าถ้าคนชำนาญก็อาจจะทำได้นะครับผมนะก็ดึงขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะเอานิ้วเนี่ยดันนะครับผม นะฮะดันนะครับแต่มันยากอยู่นะครับเพราะเพราะในคลิปของเราไปมันปกตินะก็ ยากอยู่นะครับผมเนาะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวทำให้การดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะครับคลิปปกติเพราะมันมีแม็กนะแม็กมันดันนะครับแม็กมันดันปกตินะครับ โอเคนะก็ เตือนแค่นี้นะครับเรื่องแมกกาซีนของกสิบเก้าอันนี้ร้านรายใหญ่ก็เตือนมานะครับโอเคเนาะก็สำหรับวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครอยากสั่งซื้อนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มานะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะฮะบ๊ายบาย โอเค ก็ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วนะฮะ ของคุณคทาวุฒิเรืองฤทธิ์นะฮะก็สิบเก้าพร้อมลูกห้าสิบห้านัดนะฮะแต่ test ไปแล้วสิบสี่นัดนะครับ แล้วก็คุณทรพันธ์จันทการนะฮะแม็กซีแซดเจ็ดห้านะครับ compact นะ เป็นแม็กสปริงนิ่มนะ แล้วก็ของคุณสายันน้อยเต็มนะครับ ก็เป็นกระสุน สิบห้า นัดนะฮะ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะฮะ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนเพจนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ